ครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับชมรมคนรักพระสนิมแดง ที่มีพันตำรวจโทวีรศักดิ์ ชินบุตรเป็นประธานชมรม
ครับ
วันนี้เรามาคุยกับที่ร้านอาจารย์คมภัควัฒน์ศูนย์รับตอบและตรวจสอบพระเครื่องเพียวไซแอมูเลตครับ อ่ะแนะนำแนะนำตัวเป็นทางการเลยครับพี่
ครับ
อ่า
อืม ขอบคุณท่าน TraiThep
เสียง เสียงดังเสียงดังฟังชัด
ขอบคุณท่าน TraiThep
ครับผม
ผู้โด่งดังทางด้าน บรรยายพระเครื่อง
อย่าอย่านึกนานพี่อย่านึกอย่านึกนานเดี๋ยวคนฟังรำคาญ
ทั่ว ทั่ว ทั่วประเทศนะครับขอขอบคุณมาก
<laughs> ครับ
แต่ผมไม่ใช่ประธาน
ไปอ้าวใครเป็นประธาน
นะครับ ท่านประธานก็คืออาจารย์คม
อ้าวโอ้โหครับผม
ผมเพิ่งเป็นสมาชิกใหม่
ครับ
วันนี้โชคดีครับ ผมผมตั้งใจจะมา ชมพระมาอะไรต่ออะไรท่านอาจารย์บอกว่า พี่ พี่ผมเคยดูพระพี่อยู่วันนั้นอ่ะ พี่ต้องมาออกรายการ
ครับผม
ก็ได้จังหวะโชคดี
ได้จังหวะโชคดีมาออกรายการ
มาออกรายการครับ
วันนี้พี่เอาพระอะไรมาโชว์บ้างครับ
ครับ
ครับวันนี้มีพระท่ากระดาน นะครับสนิมแดงครับ
แดง
ความเป็นมาของพระท่ากระดานสนิมแดง นะครับผมได้มาจากเมืองกาญบุรีในยุคที่ผมไปปฏิบัติหน้าที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
ครับ
คราวนั้นนะครับเขื่อนเจ้าเนนยังยังยังไม่ได้สร้างเขื่อนศรีนครินทร์นี่ยังไม่สร้าง
ไม่เขาเรียกแต่ก่อนเขาเรียกเถื่อนเจ้าเนนเหรอ
เขื่อนเจ้าเนนครับเป็นตำบลเจ้าเนนหรืออะไรนี่ไม่รู้แต่เขาเรียกเขื่อนเจ้าเนนเจ้าเนน
ครับผม
ผมก็ขึ้นไปไปดูเพราะว่าเขาเตรียมการจัดสร้างเขื่อนเนี่ย
ครับ
ตามนโยบายก็ตามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
ก็ ไม้ต่างๆก็ต้องตัดออกพวกสัมปทานต่างๆก็ตัดออกพวกลักลอบ
เขาเร่งตัดนะครับเขาต้องเร่งตัด
เร่งตัดไอ้พวกลักลอบก็มีอะไรต่ออะไรผมก็มีความจำเป็นจะต้องไปดูตามหน้าที่นะครับขึ้นไปก็ไปพบกับชาวบ้าน ชาวบ้านทั้งหลายก็คุยกันไปกินเหล้ากันไปมาก็ ของขวัญถูกคอก็พระท่ากระดานองค์แรกมาก่อนครับ
เขาให้ฟรีเหรอ
ครั้งแรกเลยนะให้ฟรีครับ
อย่างนั้นพี่ก็ให้ผมฟรีต่อได้ดิ
ก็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 อาจจะได้นะ
คือที่ผมกล้าเนี่ยเพราะว่าผมไม่เคยกินยาถ่ายพยาธิ
อ๋อ
พยาธิปากขอเต็มตัว อ่ะได้องค์แรกมาแล้วมีปาฏิหาริย์ไหมครับพี่
พอได้องค์แรกมาแล้วก็ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับจากการทำงานนะครับ เกิดขึ้นครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ก็ไปได้เพิ่มมาอีก
ครับ
เกิดขึ้นครั้งที่สองก็อยากได้อีกได้ได้มาเรื่อยๆก็เก็บพระมาเรื่อยตั้งแต่สวยไม่สวยไม่รู้แต่ว่า
ครับ
เอ่อก็เก็บไว้สะสมแขวนคอไว้ตลอดเวลาครับ
ครับ
ถ้าถ้าแท้เก็บหมด
ก็ก็ยังไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้แต่ประสบการณ์เท่านั้นที่ผมก็เก็บก็หวงหวงมาตลอดครับ
ครับ
ครับ
เอ่ออย่างครั้งแรกเนี่ย เอ่อได้มา วันนั้นไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ตัวผมหรอกที่เกิดประสบการณ์อุบัติเหตุนะ
ครับ
ผม อยู่ในในท่าม่วงอ่ะท้องที่ท่าม่วง
ครับ
เสร็จแล้วมีคนมาแจ้งบอกว่ามีรถชนต้นไม้ตายหมดเลยทั้งทั้งคันเลยแต่คนเขาเห็นแต่ว่าไป
อ่า
ผมบอกอยู่ตรงไหนนะห่างจากอำเภอไปหน่อยนะถนนแต่ก่อนมันแคบถนนมันแคบไม่ได้ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับไปดูปรากฏว่ามีเนนยืนอยู่ เนนยืนอยู่คนหนึ่งอายุประมาณสักน่าจะสิบแปดสิบเก้าเนี่ย เนนยืนอยู่ผมบอกเนน อ่าเนนมาเห็นนี่ ตอนตอนชนหรือเปล่าบอกอาตมาอาตมามานั่งรถมากับรถคันนี้
อ่า
เนนบอกอาตมานั่งรถกับรถคันนี้ผมก็บอกอ้าวแล้วเป็นไงอ่ะมันกระเด็นออกมาเพราะแกก็นั่งนั่งข้างหลังนะข้างข้างหน้ามีผู้หญิงด้วยใช่ไหมมีผู้หญิงด้วยก็นั่งนั่งด้วยไม่ได้
ครับ
ก็เนนก็นั่งข้างหลังมาเสียรถชนปูมตายทั้งคันเลยชนต้นไม้ใหญ่นะไม่ใช่ชนรถนะ เนนแกก็เด่นออกมาแล้วมายืนรออยู่ผมก็ไปตรวจ เสร็จแล้วก็ผมก็พา ใครต่อใครมาทำกิจอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปส่งเนนที่วัดเนนก็ไปส่งไปถึงเมืองกาญก็เลี้ยวขวาออกทางสุพรรณผมก็จำวัดไม่ได้ เนนมีอะไรดีอ่ะ ก็อาตมาก็ไม่มีก็ล้วงกระเป๋าก็ พระก็มีกระเป๋านะผมก็ไม่รู้ว่าพระมีกระเป๋าไม่มีกระเป๋ามีกระเป๋าก็เหมือนกระเป๋าเสื้อเนี่ยก็มีพระพระท่ากระดาษมาองค์หนึ่ง
ท่ากระดานใช่ไหม
ก็ได้มา
อ๋อ
หลังจากนั้นผมก็ เห็นก็อยากได้เรื่อยเข้าจะเข้าไปเรื่อยเข้าไปก็ได้มาเพิ่มมาเรื่อยๆครับ
อืม ก็ แสดงว่าเนรรอดวันนั้นพกท่ากระดานใช่ไหมครับ
พกท่ากระดานผมก็ก็
ขอเนนต่อไหมผมถามจริง
ขอขอก็ขอเนนต่อ
อ้าว
ก็เอาก็เอามา
เอามา
เฮ้ย
ก็เอามาแต่
แล้วเนนจะใช้อะไรต่อ
เนนแกไม่รู้ความศักดิ์สิทธิ์หรอกแกไม่แกไม่รู้เรื่องเออแกไม่รู้เรื่องแกอาจจะได้มาจากพ่อหรืออะไรมามาบวช
อืม เด็กหลอกผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่หลอกเด็กผมถามตรงๆเลย
เออ ไม่ไม่ไม่ได้หลอกแต่ว่าผมอยากได้
ท่านให้อ่ะท่าน
<laughs> ผมอยากได้ <laughs> ผมอยากได้
ไม่ได้หลอกแต่ขอเขาตรงๆเลย
ครับ เออครับหลังจากนั้นก็ได้มาเรื่อยๆครับ
เนนเนนที่ดูอยู่นะครับ
ครับ
นี่นี่นี่เจ้าของยังขอมาเลยเหรอ
ขอมาแล้วก็อยู่กับผม ก็อยู่กับผม
แล้วแล้วแล้ว
ขอมาสององค์แล้ว
แล้ว
ได้ฟรีมาสององค์แล้ว
อ่าได้ได้ได้องค์เดียว
แล้วแล้วความสวยงามไงที่บอก
ได้องค์ได้องค์เดียวเสร็จแล้วก็ไปไปนั่งดื่มเหล้าหลังจากนั้นก็ไปนั่งดื่มเหล้าดื่มอะไรกันในใน บริเวณจะสร้างเขื่อนแต่ก่อนมันมันเหมือนจะสร้างเขื่อนแต่ยังไม่สร้างใช่ไหม
ครับ ครับครับ
คุยไปคุยมาก็ถูกคอ คนงานพวกอะไรก็ถูกคอก็ขอมาเพราะว่าผมเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ ขอมาเสร็จแล้ว ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ ใช้มาเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่พกติดตัวตลอด
ก็พกพกถ้าอยากเดินทางไกลอย่าพกเวลาทำงานก็พก
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นหลายครั้ง
ครับผม
จะเกิดขึ้นกับตัวผมเองก็ขับรถ
ครับ
ไล่จับผู้ร้ายนะครับเสร็จแล้วผมแซงไปคันหน้าคันที่สวนมาไม่ยอมถนนมันแคบ ก็เรียกว่าเข้าตรงกลางพอดีเลยฝารถไอ้ไอ้ประตูรถฉีก ก็โอเคอ่ะผมก็ไม่เจ็บก็ก็ก็มีประสบการณ์
ก็มีประสบการณ์ดีนะ ครับ
ผมมีประสบการณ์ผมก็เกิดความรักพระท่ากระดานมาตลอด รู้ว่าเป็นพระท่ากระดานมาตลอดผมก็เก็บของผม จนต่อมาก็ หลังจากเขามีการประกวดพระมีอะไรต่ออะไรผมก็ไปดูนะว่าใช่เหมือนของเราไหม
อืม
ผมดูมันไม่เหมือนผมอาย
อืม
ผมดูพระเอ๊ะที่เขาประกวดมาลงหนังสือมามันเขียวๆดำๆไงชอบคนอ่ะ
อืมอืมอืม
ติดรางวัลที่หนึ่งเลขหนึ่งมีอะไรต่ออะไรเลขสองอะไรต่างๆผมว่ามันไม่เหมือนของผม
ไปมาทุกสนามนะครับ
อ่าผมก็หลบ
อ่า
ทุกสนามทุกสมาคมทุกชมรม
เอาพระนี่หลบแต่แต่เวลาจะไปทำงานต่างๆผมก็เอาไปใช้แต่เวลาจะไปคุยกับใครผมก็ไม่กล้าผมก็มันไม่เหมือนกับในรูปอ่ะ
อืม อืม เออไม่เหมือนกัน
ผมก็คิดว่าเป็นยังไงชอบกลแล้วก็เคยไปส่งประกวดครั้งหนึ่งอ่ะครั้งครั้งครั้งที่ต้องเก็บจริงเลยคราวนั้นอ่ะ
อืม
ผมไปประกวดแต่ไม่บอกว่าไปประกวดที่ไหนรายการใหญ่มากพอสมควรผมก็ส่งไปประกวด
อืม อืมอืม
เขาบอกพระผมไม่ถึง
อืม
ก่อนประกวดเนี่ยผมก็เอาพระผมคิดว่าพระผมนี่มันสวยมากอ่ะ เออ องค์นี้ฮะเออก็คิด
องค์องค์นี้นะครับ
เออครับก็คิดว่าพระสวยมาก
ครับ
ผมก็ต้องลองอ่ะถ้าผมคิดว่าผมเข้าผมคิดว่าผมได้ที่หนึ่งอ่ะนะเพราะว่าพระที่เขาประกวดมันเขียวๆดำๆชอบคนมันไม่สวยอ่ะ
อืม อืม
ผมคิดว่าเขาบอกว่ามันไม่ถึง
อืม
ไม่ถึงปั๊บผมบอกเฮ้ยไม่ได้อะมันต้องถึงสิเขาก็เรียกอาจารย์ใหญ่เข้ามาอยู่ข้างหลังเรียกว่าเซียนชั้นผู้ใหญ่เดินมา
อืม
เขาดูเงี้ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เออไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงผมก็เก็บแล้วเขาก็ยึดใบที่ผมเสียค่าค่าค่านั้นไปค่าค่าสมาชิกนะค่าค่าสมัครอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ก็ยึดไปผมไม่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
อืม
แล้วผมก็มายืน เสียใจ
อืม
เสียใจมากกว่านั้นผมก็เก็บพระ ต่อมา ไม่นานมาเนี่ย มี พี่อาจารย์โกง
อ่าอาจารย์โก
อาจารย์โกงออกรายการของอาจารย์ของท่านไกรเทพ
ไตรเทพเหรอ
ครับ
เนี่ยไกรเทพเนี่ยครับออกรายการ ผมก็ไปเห็นคลิปเขาพอดี เฮ้ย
มีพวกแล้วดิ
มีมีพวกแล้วนี่มีพระท่ากระดานคล้ายๆของผม
อ่า อ่า
ในคลิปผมก็โทรไปหาอาจารย์โกงเลยอาจารย์อาจารย์
อ่า
ตกลงพระอาจารย์เก๊หรือแท้
เอ่อพระเขาบอกของเขาอาจารย์โกงเขาบอกของเขาแท้
อ่า
อ่า
เออเขาได้มาจากศรีสวัสดิ์เขาอยู่นั่นมามีเจ้ามีแพรมีอะไรต่ออะไรอยู่นั่นได้มาเยอะแยะเลยบอกเฮ้ยของผมก็มันเหมือนของเขาอ่ะผมก็
อืม อืม อ่า
พี่พี่พี่นี่นะครับ ได้ก่อนโกงมีแพ
ครับได้ก่อน
เออได้ได้
ได้
ได้ก่อน
ก่อน
ก่อนโกงมีแพ
อ่า
เออ
โกงมีแพเพราะต้องสร้างเขื่อนเสร็จแล้วโกงถึงได้
ครับเอามีแพรสร้าง
เออ
โอ้ยคุณคุณเก่งคุณได้มาก่อน
เขื่อนเสร็จแล้ว ผมได้มาปีหนึ่งสาม
เออ
แต่ว่าเราเก็บอุบเก็บไว้นานไม่ใช่อุบนะเราไม่กล้าเพราะว่าใบของเขามันไม่เหมือนของเขาแต่เราเชื่ออยู่คนเดียวว่า
เออ ไม่กล้า เออ
ไอ้ประสบการณ์ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
มันแคล้วคลาด
ครับ
ไม่เคยโดนยิง
อืม ครับ
ก็คนจะกล้ายิงได้ไงมีพระท่ากระดานใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นจึงไม่โดนยิง
เออ
ครับ
มันก็เหนียวไม่เหนียวไม่รู้แต่
ครับ
ไม่รู้
แคล้วคลาดตลอดไม่ว่าเรื่องรถเรื่องอะไรต่างก็เป็นอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ โอเค ตอนนี้เราเรามีอย่างเนื้อสนิมแดงอาจารย์คมอธิบายให้ฟังนิดนึง
ครับ ครับ ก็คราวหลังก็ได้พบกับพี่วีรศักดิ์เนี่ยครับ แกก็มาดูการตรวจพระสนิมแดงเนี่ย ก็มาเห็นก็โอ้โห ตกใจว่า เอ๊ะสนิมแดงนี้มีความงดงามมากใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่เกิดในเนื้อโลหะเนี่ย เพราะว่าธรรมชาติของพระสนิมแดงเนี่ย จะเกิดขึ้นเนี่ยความแก่อ่อนในเนื้อนะของแท้จะไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูนะ ว่าสนิมแดงของแท้ๆเนี่ยเกิดขึ้นในเนื้อพระที่เราใช้วิทยาศาสตร์ตรวจสอบเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ ลองลองมาชมดูครับครับ
เท่าที่ผมไปทำคลิปมานะครับ
ครับครับ
ส่องด้วย สิบ เอ็กซ์ ตรงๆเลย
อ่า
ส่องด้วย สิบ เอ็กซ์ ไม่เจอเนื้อสัวกัวสีแดงแบบนี้
อ่า อ่า
นี่นะครับคือคนที่ชำนาญ สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเขาอาจจะเห็นแต่ผมไม่ชำนาญ นี่เราจะดู
เนี่ยดูหนึ่งอ่าดูไปที่สนิมเยอะ
ครับ ไอ้คราบนี้เป็นคราบอะไรจ๊ะ
ๆคราบคือแคนไซต์ครับ
คราบแคลไซต์คืออ่า
ใช้ขึ้น
นี่แคลไซต์เคลือบสนิมแดงไปแล้ว
ครับ ครับ อ่าที่เห็นเนี่ยนะความแก่อ่อนของสนิมไม่เท่ากัน
ได้ ครับผม
เนี่ยเนี่ยนิ่งๆบอย
อ่า
ความแก่อ่อนของสนิมที่เกิดขึ้นจะไม่เท่ากันเราจะเห็นและจะมีพวกเขาเรียกว่าไขแซมสนิม และสิ่ง
ไขแซมสนิม
ครับสิ่งที่เห็นแวววาวเนี่ยระยิบระยับนี่คือประหลอด
ประหลอด
ตายที่มาจับในผิวพระ
ครับผม
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
และเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเป็นพระที่อยู่ในกุพันเปอร์เซ็นต์
นี่นะครับถ้าใช้กล้อง
ครับ ครับ
พันหกร้อยเท่านะครับ
น่าจะเห็น
จะเห็นแคลไซต์ขึ้นตรงนี้ว่าข้างบนนี้
ครับครับ
ช้านิดหนึ่งพี่บอย
ช้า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 เอออืม
นี่เนี่ย นะครับ
ครับ
ถ้ามาถ้ามาด้วยตัวตาคนเองจะเห็น
ครับ ครับครับ
อันนี้สนิมแดง
สนิมแดงสีแก่อ่อนไม่เท่ากัน
มัน แกอ่อนแกอ่อนไม่เข้าทั้งองค์นะครับ
ทั้งองค์ไม่เท่ากันหรอกครับ
ถ้าถ้าคุณเห็นแกแกทั้งองค์แดงแป๊ด
ทิ้งได้
ทำมันยังทิ้งทำใจ
ทำใจ
ทำใจว่าจะทิ้งหรือจะเก็บต่อ <laughs> โอเค
<laughs> เลื่อนเลื่อนลงมาหน่อย
อ่าครับเราจะเห็นว่าเนื้อตะกั่วสนิมเนื้อ
เห็นไหม เนื้อเนี่ย
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเนี่ยแล้วมีไข่แซมขึ้นมาเยอะแยะเห็นง่าย
ครับผม ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยบางคนใช้แปรงขัดออกไหมอาจารย์
ไม่ออกครับไม่ออกครับ
ใช้แปรงลวดขัดไม่ออกนะครับแต่ถ้าขัดออกนี่คุณก็ทำใจ
ขัดไม่ออกแล้วพวกนี้ ครับครับ
<laughs> โอเคเนี่ยไล่นิดนึง
เพราะพวกนี้มีประหลอดเต็มเลยผิว
ปลาหลอดเต็มอ่ะตัวอ่ะพี่อ่ะพี่บอยเรื่องที่นี่โอเคจบอ่ะโอเค
ครับ อ่า เนี่ยนั้น
ครับ
มนมนเสน่ห์ของพระสนิมแดงก็อยู่ที่เราเห็นเนี่ยแหละ
ครับ
ว่าของแท้การเกิดขึ้นของสนิมค่อยเป็นค่อยไปความแก่อ่อนในพื้นผิวจะไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับและสิ่งที่เห็นอีกก็คือมวลสารเม็ดดำๆที่อยู่ในองค์พระค่อยๆเลื่อนดูเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
พี่บอยเลื่อนดูเม็ดดอกองค์ดำๆเม็ดแรก
เม็ดแร่ เนี่ย
คือถ้าเราเรียนรู้แคลไซต์แคลไซต์เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย เนี่ย เม็ดแร่ดำๆที่เห็นเนี่ย
อ่ะ เนี่ยอ่ะ
เออ
กลุ่มเม็ดแร่ดำ
ถ้าถ้าเรามีความฉุกคิดสักนิดว่าพวกเนื้อตะกั่วเนี่ยกว่าเราจะหลอมละลายได้ต้องใช้ความร้อนพันกว่าองศา
ครับ
ครับแต่แร่นี้ทนความร้อนทำไมไม่ละลายไปด้วย
ครับผม
นั่นแหละเป็นสิ่งที่
มันควรจะละลายเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระ
นะครับ ครับ
แต่เม็ดแร่บางเม็ดไม่ละลาย
ใช่ ไม่ ไม่ละลายและอีกอย่างยังมีเส้นพุทธคุณนะที่ขาวๆเห็นทั่วไปเนี่ย
ครับผม อ่ะ ตามสูตรของอาจารย์คมนะครับคือพระที่ผ่านกูปานเสกมีพุทธคุณต้องมีเส้น
ครับต้องดู ต้องมีเส้นพุทธคุณให้เห็นครับครับ
เส้นพุทธคุณ ขึ้นเป็นขึ้นเป็นเส้นให้เห็นเลย
ครับคือเป็น ดี เอ็น เอ ของพระแท้เนี่ยแหละครับ
อันนี้ไม่ใช่พระเนื้อผงสมเด็จนะครับ
ครับ
นี่เป็นพระเนื้อตะกั่ว
ครับ สนิมแดง
สนิมแดงมีเส้นมีเส้นลักษณะเดียวกับ
ครับ ครับ ครับ
เดียวกัน โอเคนี่เนื้อสนิมแดง
ครับ นะ นั้นความงดงามก็ ดังที่เราได้เห็นเนี่ยแหละครับ
นี่นะครับ นี่คือ
นี่ไขขึ้นมาแซมสนิมนะสนิมยังหลบอยู่ในคุมหมด
ไอ้ตัวไข่หรือนี่แคลไซต์อาจารย์
ก็บาง คือพวกเซียนเขาเรียกไขไงแต่เราก็คือแคนไซต์เนี่ยแหละขึ้นมา
คือถ้าเรียก
คือนะอืม
ภาษาไทยเรียกแคลไข
ไขนะเขาเรียกไข
ภาษาอังกฤษเรียกแคลไซต์
แคนไซต์เนี่ยแหละเห็นไหมเม็ดลงเม็ดแร่เห็นเนี่ยเยอะแยะ
เนี่ยครับ คือถ้าคุณจำตรงนี้ไว้นะครับ
ครับ ครับ
คุณไปส่องพระองค์อื่นที่มีเม็ดแร่แคลไซต์แบบนี้
ครับ ครับ
คุณตีความไว้ได้เลยว่าเป็นพระแท้ใช่ไหมอาจารย์
แท้แน่นอนครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์
ครับ
ไอ้ตัวนี้ผมไปทำแช่น้ำกรดหรือทำวิธีการสร้างได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าสนิมแดงที่เกิดในเนื้อผ้านี่ต้องเป็นผ้าอายุเป็นร้อยร้อยปีขึ้นไปและต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนมากด้วยนะ
ครับ
ร้อนมาก ก็เหมือนกับเหื่อคนออกอยู่ในกูนานๆนะนะมันก็แล้วพวกประหลอดที่เข้ามาเป็นมวลสารผสมเนี่ยพออายุร้อยร้อยปีมันจะเป็นสนิมแดงนะประหลอดเนี่ยสนิมประหลอดคือสนิมแดง
ครับ ครับ
ครับ
ผมรู้สูตรการทำทำแบบนี้ว่ามันผมทำได้ไหมอาจารย์
ครับ ได้ครับแต่ต้องอาศัยสักร้อยกว่าปีผมว่าจะได้กินกันแล้วเปล่าไม่รู้
อันนี้คือความความแดงขององค์พระนะครับ
ครับเนี่ยฮะสวยมาก เนี่ยมนต์เสน่ห์ของพระสนิมแดงอยู่เนี่ยเราถึงตั้งเป็นชมรมคนรักพระสนิมแดงนะใคร
ชมรมเราตั้งเพื่อขึ้นมาเพื่ออะไรครับอาจารย์
เพื่อให้ความรู้นะกับสมาชิกเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไปให้เซียนดูอย่างเงี้ยมันตีเก๊หมดเอาไปส่งประกวดเสียเงินเนี่ยอย่างพี่เขาไปส่งมันก็บอกไม่ถึงผมไม่รู้ไม่ถึงอะไร
ครับ
มาเป็น
นี่นี่เซียนบอกไม่ถึง
กากระดามเซียนบอกไม่ถึง
เซียนบอกไม่ถึงโดยไม่ขึ้นกล้องให้ดูเลย
เออ เออไม่ขึ้นหรอก ผมจะเอาให้องค์ที่เขาว่าถึงถึงเอามาเปรียบเทียบดูอ่ะ
อยากอยากได้องค์ที่เขาว่าถึงถึง
เออเอามาเอาเอาเอามาเปรียบ
มามารู้ว่าเขาได้รู้ว่าเขาเล่นกันยังไง
ใช่ มันมันพูดมันต้องมีหลักการ <coughs> เนี่ยสวย ช้าๆเนี่ย
นี่ถ้าใครเจอสภาพนี้โดนต้มมาองค์ละพันนี่ซื้อได้ไหมอาจารย์
<coughs> เก็บเลยครับ
คือถ้าคุณโดนคุณโดนต้มมาองค์ละพันนี้โอ้โหหมูนี่คุณซื้อเลยสภาพนี้
ครับ เนี่ยความงามอยู่ที่เนี่ยที่ผมว่า
อาจารย์ชมรมของอาจารย์มีสมาชิกเยอะยังครับ
ก็มีเข้ามากันเยอะแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะผิดหวังจากพวกเซียนเนี่ยไปตีเขาแก๊
มีเข้ามา ครับ
นะครับ
คือต้องยอมรับนะครับว่าเซียนแต่ละกลุ่มเล่นไม่เหมือนกัน
โอ้เนี่ย
นี่นะครับ
ครับ
เอาขึ้นมาอีกองค์หนึ่งหรือมีกี่องค์
เดี๋ยว
นี่เอ้ย อ่ะอ่ะ
เอาดูที่ภาพ
อ่ะด้านอ่ะด้านหลังขอดูด้านหลังหน่อย ขอดูด้านหลังหน่อยนะครับ หน้าหลังหน้าหลังต้องเหมือนกัน
ครับเนี่ยประหลอดเนี่ยประหลอดทั้งนั้นนะครับคือประหลอดเนี่ยพวกเนี้ย
ครับผม
คือคราบประหลอด
นี่นะครับ นี่คาบประหลอดภาพ อันนี้เป็นแร่อาจารย์
อันนี้เม็ดแร่ที่ผมบอกเขาไม่ละลายนะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่กระจายนั่นนะครับ
ครับผม
เนี่ยการสร้าง เนี่ยประหลอดทั้งนั้นที่เห็นนะครับ
ครับ
เพราะ
อาจารย์ครับ อย่างองค์ที่ผมถ่ายอยู่นี่เป็นอะไรครับอ้าวพี่
อันนี้เป็นท่ากระดานเขาเรียกว่าเกล็ดยาว
องค์องค์ อ๋อท่ากระดานเกตยาวอันนี้
ครับ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยครับเจ้าของพระอยากคุย
อ๋อท่าท่ากระดานพระท่ากระดานองค์นี้
เชิญใกล้ๆเลยครับ
ตามที่ เขาพวก บรรดาผู้อาวุโสและผู้ที่ชอบพระท่ากระดานบอกว่าเป็น เป็นพิมพ์นิยมเป็นพิมพ์ที่สวยงามมากบอกว่าว่าเป็นพิมพ์นิยมแล้วก็มีมวลสารเจ็ดสีครบเจ็ดสีเขาไปนั่งนับกันนะองค์นี้นะครบเจ็ดสีถือว่า ถ้าหากส่งประกวดมันควรจะได้ที่หนึ่ง
ครับ
แต่ก็แต่แต่ส่งฮ่าแต่แต่ส่งมาก็ได้ที่สองมานะแต่ว่ามีมีอีกองค์ที่นี่สอง
หากส่งประกวดควรได้ที่หนึ่ง
ที่สำคัญลงรักปิดทองมาเก่า
ครับลงรักปิดทองเก่าครับ
เฮ้ย พระพระครูทำไมเขาลงรักปิดทองครับ
พวกนี้เราก็ไม่รู้นะนี่เราไว้ปีเลย
นี่นะครับ
คงคงมามาลงทีหลังหรือไงไม่ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าก่อนจะเอาลงกุไม่ไม่ไม่ใช่สร้างเลยนะลงกุ
พี่ องค์นี้ได้มาฟรีป่ะครับ
องค์นี้เสียตังค์
โอเคเสียตังค์ขอไม่ได้ครับแต่เราจะขอองค์ได้มาฟรี
โนโน องค์
นี่
องค์นั้นได้มาฟรีแต่แต่รักมาก
อาอาจารย์คมครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งอ่ะโอ้
อ่ะอันอันนี้ <coughs> เกศหักในกุ แล้วเขาเรียกพิมพ์เกศบัวตูม
เกตหักในกูเขาเรียกเกตบัวตูม
ครับ
ครับ อ่ามีทั้งเกตสั้นเกตยาวไหมครับกูนี้
มีครับเพราะว่าอยู่ในกูนะโดนทับถมกันนะธรรมชาติ
ครับผม
เนี่ยรอยรอยหัก
อันนี้องค์ที่เราเข้าขึ้นกล้องให้เมื่อกี้นะครับ
เข้าเครื่องเมื่อกี้เนี่ยครับครับ
ครับ อันนี้นะครับ ถ้าเซียนตีเก๊คุณเจอสภาพนี้ซื้อได้
ครับ
คุณเขาเขาขายคุณขอแอบซื้อบอกพระเก๊ขอซื้อองค์ละพัน
แล้วก็ก็อาจารย์โกงเปิดไว้เท่าไหร่นะพี่
ห้าล้านครับ
ห้าล้าน
ครับผม
ห้าล้าน
ครับผม โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นกล้องนิดนึงอีกสององค์เราจะพามาดูว่าว่าเป็นอะไรนะครับ อาจารย์คงพูดนะโอเค อันนี้เป็นอะไรครับ เจ้าของพระ
ผมผมตอนนี้ผมอธิบายยังไม่เก่งผมแต่ว่าผมดูว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองผมผมอธิบายไม่ไม่ได้
อาจารย์คมอธิบายให้นิดนึง
อาที่อาจารย์คมอธิบายดีกว่า
ก็คือ พวก คราบปูหรือคราบหินปูนเนี่ยจะฝังอยู่ในเนื้อนั่นครับพวกเนี้ย
ครับ
แล้วสนิมที่เกิดคือว่าแดงมากครับอันนี้จะหายากหาชมยาก
ครับ
ครับ
คือถ้าสังเกตนะสนิมจะไม่เสมอกันทั้งองค์
เนี่ยครับ จะไม่เสมอกันทั้งองค์หรอกครับ
ถ้าเสมอกันทั้งองค์คุณคิดเอาเอง
ครับเพราะพวกนี้มาเข้ากล้องตรวจวิทยาศาสตร์ ไม่
จบ
จบไม่มีใครโกหกได้
ถ้าเป็นคราบสีโป๊นี่เห็นเลยนะครับ
ครับ เห็นเห็นเห็นครับ
อ่า อันนี้ทำไมไม่เห็นสนิมแดง
อันอันนี้สนิมแดงมีน้อยนะครับแต่ว่า เขาเขาเรียกว่าตะกันขี้กุเนี่ยจับเยอะมากผิวเพราะว่าพระอาจจะอยู่ก้นก้นกุอะครับ
ถ้าอย่างนี้เราจะเข้าใจว่าเป็นเป็นพระแท้ได้ยังไงครับ
ครับครับ อ๋อ
ถามตรงๆเลย
แต่ถ้าเข้าเครื่องเราจะเห็นสนิมแดงสวยเหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับเหมือนกันครับ
ดูอ๋อ
เหมือนกันครับ
เขาเขาเขากล้องรจนาเลือกคู่
อ่าเหมือนกันครับ
จะเห็นพระสังทองเจ้าเงาะเป็นพระสังทอง
ครับครับ
อ๋อจะเป็น
เหมือนกัน
จะเป็นสนิมแดง
ครับพวกนี้
นี่ นี่กล้อง สิบ เอ็กซ์ มองไม่เห็นแน่
ไม่เห็นคือเห็นที่นี่หน่อยแต่เข้า เข้าพันสามพันหกร้อยเนี่ยชัดเจน
ครับคราวหน้าเจ้าของเคาะพระ เอาโชว์แต่ภาพผมไม่ค่อยชอบอะ
ครับ
จังหวะมัน
ไม่ไม่ตั้งใจมา
อ่าก็ก็ตั้งใจมาอยู่แต่มันลืมทั้งพวงเลย <laughs> ลืมลืมรีบจาก
โอ้โห
ครับ
ไม่ได้เป็นตำรวจศัตรูน้อยหรือเยอะมากกว่าเดิมผมถามจริง นี่นะครับ นี่นี่
เออขอขอขอเล่าความเป็นมาของผมหน่อยนิดนึง
ครับ ความเป็นมาของอ่ะ
เออ เออ
อาจารย์โอเค
ที่เดิมไปละอ่า
ความเป็นมา
ความเป็นมาก่อนก่อนที่จะ มาอยู่ที่ตึกแดงนี่จนจนจนรักตึกแดง
อ้าว
อ่าครั้งแรกทีเดียวเนี่ย ได้พระมา ก็คนนั้นว่าปลอมคนนี้ว่าเก๊
เฮ้ยคนกล้ากล้าตีเก๊พระตำรวจ
ก็ ก็
ผมถามจริงเป็นนายพันเนี่ยคนกล้าตีเก๊เหรอ
ตำรวจโดนมาเยอะแล้ว <laughs> นายพลโดนมาเยอะแล้ว
อ๋อนายพันโดนไม่เท่าไหร่
นายพล เคยลงข่าวนะพลตำรวจตรีอ่ะ
อย่าพูดอย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่พูดชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟ้องร้องกันมาแล้ว <laughs> ของบอกเขาตีว่าเกอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ผมก็ กล้าไม่กล้าดีนะคนนั้นก็เอาเอาพระไป เอ่อเปิดตัวสักทีที่ไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ผมก็ไม่กล้าพอดีมีอยู่วันหนึ่งผมมานี่ มานี่ผมก็เอาพระมาให้อาจารย์
กลัวโดนตีเก๊ไหมถามจริงใจอ่ะ
ดู ก็ก็ก็เห็นกล้องแล้วถ้ากล้องท่านชัดดีผมก็เอามาตรวจตรวจบอกอุ้ย อาจารย์คมพูดไงรู้ไหม บอกพระคุณพระพี่นี่นะ ถ้าเก๊นะผมเลิกเล่นพระไปเลยผมจำมาพูดได้ผมอัดเสียงไว้ด้วย
โอ้ยอ๋อนายพันทั้งคู่นี่
อ่าอ่า อ่า
นายนายพันกล้าตีเก๊พระด้วยไหม
ไม่ไม่รู้ว่าพระพระองค์นี้นะถ้าเก๊นะผมเลิกเล่นพระทั้งชาติ
อ่า
เอ๊ะอย่างนั้นผมก็ขึ้นจองห้องข้างบนเลย
อ่า
อ่า
อย่างนี้เราเปิดตัวได้แล้วนี่แล้วอาจารย์ท่านก็สนับสนุนบอกถ้าอย่างนี้มาผมก็ขึ้นไปจองห้องในห้องเล็กๆอยู่ห้องหนึ่งห้องผมอยู่ใกล้ๆกันแล้วนี่นะ
ใกล้กัน
เฮ้ยเจ้าห้องทำอะไร
เปิด
จะขายพระเออ
ขายนี้ ขายพระสนิมแดง
เออเปิดแล้วเปิดแล้วจะ
อ่าเปิด
เขาจะมีพระสนิมแดงหลายที่หรือที่เดียว
ผมผมค่อนข้างจะมีหลายองค์ก็เลยก็เลยกล้ามีตั้งแต่มีตั้งแต่ทั้งขี้เหร่ทั้งสวยงามผมมีหมดหมดแต่ว่า
อ่า
ไอ้ขี้เหร่ขี้เหร่ขาย
สนิมแดงหมด
เป็น
เท่าไหร่จริงๆขี้เหร่อะ
ยังไม่ตั้งราคาเป็นเพียงมาเปิดตัวมาให้ให้รู้
โหเปิดตัวมันต้องมีราคาในใจหน่อยสักสักสัก
<laughs> ขอขอก่อน
พี่ได้มาเท่าไหร่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตั้งราคาอ่ะพี่ได้มาเท่าไหร่ถามตรงๆ
ขอก่อนขอก่อน ได้ตอนนั้นมัน องค์ละยี่สิบบาทก็มีนะที่ที่ข่าวนู้นนะนะ
เอาละสองพันซื้อได้
ข่าวนู้นได้ฟรีก็มี
อ่าอย่างนั้น
แต่ก็มีองค์องค์องค์ที่ผมซื้อแพงก็มีสองแสนก็มีนะ
อ่า
อ่านี่
สองแสนก็มี
สองแสนก็มี นี่ตอนนี่ต่อหน้าพระต่อหน้าพระผมสองแสนก็
เฮ้ย องค์ละยี่สิบบาทก็มี
องค์ละยี่สิบบาทก็มีได้ฟรีจากเนนก็มี
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวคราวหน้า
แต่ได้มาเยอะได้มาหลากหลาย
คราวหน้า คราวหน้าเราจะเอาองค์ละฟรียี่สิบบาทสองแสนมาส่อง
อ่านะ
ว่า อันไหนมัน
แดงหมด
เอาละ
แล้วแดงเก่า
โอเค
อ่า
ว่า
แดงอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อาจารย์คงว่าพระจริงๆแล้ว มีอยู่เยอะไหม
เยอะครับอยู่กับชาวบ้านเนี่ยเยอะ
ครับ
ครับแต่ว่า ไอ้ <coughs> พวกเซียนไอ้พวกเนี้ยมันพยายามจะ อย่างที่พี่เขาไปประกวดเนี่ยพระแท้ๆมันบอกไม่ถึงผมก็ยังว่าไงไม่ถึงอะไรมันพูดอย่างเงี้ยนะ
ไม่ถึงแต่ไม่ได้ขึ้นกล้องไม่อะไรเลย
มัน เออมันไม่มีให้ดูหรอกพวกนี้มันไม่ได้
เขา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 ก็มีกล้องเล็กๆอยู่นะ
<coughs> ครับ
อ่า
เออไปดู
เซียนน้อยเซียนน้อย
อืม
เซียนน้อย
มีเซียนน้อยเนี่ยอายุเขาประมาณสักสามสิบคนที่รับพระนะ
อ่า
เซียนน้อยเซียนน้อย
แต่เราเรียกเซียนใหญ่แก่มาเท่าๆผมนี่มา
เออ
เขาโบกมือเขาจับยังไม่ขึ้นกล้องเลยเขาก็โบกมือ
เออ เออ
โบกมือผมก็ใส่แล้วเอ๊ะผมขอใบนั้นด้วยใบที่เอาไปอ่ะใบที่ผมเขียนอ่ะ
เออ เออไม่ให้ มันฉีกทิ้งเลย
อ่า
เขาเอาไปโยนเข้าตะกร้าไปแล้วไม่ให้ผมผมก็มายืนกอดอกดูข้างนอก
เออ คือคือคือไอ้พวกเนี้ยมันเก็บเงินค่าค่าเอาภาพไปประกวดหน้าด้านๆนะผมก็เคยเจอ ขนาดขับรถจากดอนเมืองเอาภาพมาประกวดมันบอกไม่ถึงไอ้พวกเนี้ยมัน ผมบอกตรงไอ้พวกเนี้ยมันหน้าด้านพูดได้ตรงๆเลยเออมัน
แต่นี่ผมไม่ได้ว่าใครนะ
เออหน้าด้าน <coughs> ครับ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าองค์การไหนที่จะประกวดนะแต่ถ้าใครบอกไม่จริงแล้วก็มาบอกผมผมจะ
เออ อ่ะ
ผมจะเปิดหมดเลย
เออเออ
แต่แต่แต่วันนี้ผมไม่ได้ว่าหน่วยไหนนะไม่ได้ว่าองค์
เออ เออยังไม่ว่าหน่วยไหนเพราะเพราะว่าเพราะว่ามีชื่ออยู่ในในสมองแล้วใช่ไหม
ไม่ว่าชมรมไหนนะ ไม่ไม่รู้แต่ถ้าบอกว่าคุณน่ะมาตอแหลพูดโกหกนะ
<coughs> เออ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ดีเบตกันเพราะมันของจริง
เออ เออเอามาเข้ากล้องด้วยกันเอามา
ไม่ไม่กล้องกล้องอยู่นู้นก็เชื่อว่าเขาจับภาพผมอยู่ก่อนจะเข้าประกวดเนี่ยว่าพระวางแล้วผมก็เอากล้องมือถือผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายเขาคงหมั่นไส้ผม
เออเออ อืม เออ
ว่าเอ๊ะไอ้หามึงจะมาประกวดแล้วจะมาถ่ายกลัวพระหายไงเขาคงคิดอย่างนี้นะ
เออเออ
ผมไปส่งผมไปส่งโต๊ะนะไม่ไม่ไม่บอกโต๊ะดีกว่าเดี๋ยวเขารู้
เออ เออ
ไม่ไม่บอกโต๊ะจะรู้ได้ไงพี่ส่งพระท่ากระดานมันก็โต๊ะพระท่ากระดานดิ
เออ
อ่า
เออ
โต๊ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเลขมันมีเลขมีเลข
มันมีเลขมันมีเลข
ไหน
อ่ามันมีเลข
จะ
เอาพระไปส่ง
ทุกโต๊ะเขาจะมีเลข
<coughs> ครับ
โต๊ะท่ากระดาน
อ่าแต่มีเบอร์มีเบอร์
ครับ
แต่เขาไม่รับ
เบอร์โต๊ะเบอร์โต๊ะ
ครับเออ
เจ็บใจมาถึงทุกวันนี้
เนี่ย
อุ้ยเจ็บใจ
เนี่ยเนี่ย
เจ็บใจมากถึงขนาดผมเก็บพระเลยเก็บเก็บเลยพระได้เข้ากล่องเข้าตู้เซฟ
อืม
จำจำหน้ามันได้ไหม
อ่าผมเก็บตู้เซฟ
จำหน้าได้ไหม
ไม่จำ
ต้องจำเดี๋ยวมันมาแอบซื้อเดี๋ยวมันบอกขอซื้อนี่
ไม่จำเออ <coughs> เนี่ย นั่นนะถึงเป็นแรงดลใจที่เราจะเปิดชมรมผู้รักสนิมแดง
เป็นเป็นชมรม สนิมแดงครับ
ครับ ทุกอย่างอะสนิมแดงมีหลายกูครับ
มี มีหลายกู
ในในชุดเบญจภาคีพระเนื้อชินไม่ว่าพระล่วงหลังลางปืนนะพระท่ากระดานพระอาหูยานลพบุรี พระชินราชใบเสมา พระมเหสวนพวกเนี้ย ถ้าเป็นสนิมแดงนะหายากส่วนพวกเซียนมันจะเอาพวกเนื้อชินหาง่ายๆมาเอาตะกั่วเก่าหลอกขายครับผมบอกได้เลยสนิมแดงนี่หายากมากครับ
แล้ว
หายากครับ
มันเอาตัวเก่าตะกั่วเก่ามาหลอมหลอก
มีตะกั่วอวนเก่าๆเนี่ยมันโดนกันทั้งนั้นน่ะที่พวกเนื้อชินเนี่ยแหละสนิมแดงมันหาที่ไหนให้ได้มันหาไม่ได้มันต้องใช้เป็นเวลาเป็นหลายร้อยปีครับถึงจะเกิดพวกเนี้ยครับ
นี่ถึงจะเกิดนะครับ
ครับถึงจะเกิดบอกเนี่ยกล้องเนี่ยมันจับโกหกคนได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมมาพี่
ครับ ครับ
เสียตังค์อีกหน่อย
ครับ
ไปไป วิเคราะห์กล้องฟลูออเรสเซนต์สแกน
<coughs> อืม
จะรู้เลยครับว่ามีมวลสารกี่ชนิด
อืม
อันนี้ถ้าพี่มีต่ำกว่าสิบชนิดนะ ทิ้งเลย
นี่นะ
แต่จริงๆนะมันมีมาก <laughs> คือคือมีหลักการคิดอย่างนี้ครับพี่อาจารย์คม คือถ้าเป็นพระเนื้อโลหะโบราณโบราณเนี่ยจะมีส่วนผสมของโลหะมากกว่าสิบชนิดแต่ใหม่เนี่ยไม่เกินห้า
อืม <coughs>
เพราะว่าสมัยโบราณเขา
อืม
อะไรดีเขาใส่ไปหมดอะไรดีมาใส่หมด ไม่ได้มีแต่อ่ะแล้วตะกั่วโบราณกับตะกั่วใหม่นะครับ คนละสูตรกัน
ครับ
คนละสูตรในการผสมกัน
ครับ
คือตะกั่วตะกั่วอะไรนะตะกั่วอ้วน ที่ไปทำไม่เก่าเท่าตะกั่วนี้
ครับ ครับ
อ่าอาจารย์คม
ครับ
ของอาจารย์ทำไมเปิดศูนย์นี้อ่าเปิดชมรมนี้ขึ้นมาแล้วรวมกลุ่มกัน
ก็เนี่ยส่วนใหญ่เราจะให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเพราะว่าคนหมดที่พึ่งนะ หมดที่พึ่งบางคนหมดสตังค์นะมาเจอผมมาบอกโหมาเจอช้าไป เพราะว่าไปโดนพวก ทุบซะน่วมมาแล้วอ่ะ
โอ้โห
เยอะเยอะครับเยอะ
ทำไมตำรวจใจแข็ง
บอก
ถึงไม่ไม่ไม่หลงทางเซียน
อืม อืม
อ๋อผม ค่อนข้างจะกินน้อยอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเท่าไหร่
กินน้อยใช้น้อย
กินน้อยใช้น้อยกินน้อย
ถ้าเดือดร้อนร้อนเงินห้าหมื่นคงไปแล้ว
ก็โดนแล้วก็โดน <laughs> ผมเป็นคนกินน้อย
อืม
ครับ
เออ
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินมาตลอดแต่ไม่รวยนะ
ครับ
อาจารย์คมครับคนคนที่โดนโดนมาที่เซียนวิเคราะห์ว่าเก๊แล้วมานี่เยอะไหม
อืม เยอะครับที่มาหานี่ บางคนเอาพระอาพระลวงหลังลางปืนเนี่ย มาให้ตรวจหลายรายนะไปให้เซียนอย่าให้เอ่ยชื่อเลย เซียนมีชื่อฮะไป ไปเขี่ยเขาเกณฑ์ทางนั้นนะครับ มาดูนี่
อ่ะมันก็มี
ด้วยเครื่องเออ
มันก็มีอย่างนี้ต่อ
เออเขาก็เลยนั่น
อาจารย์ เขาเขี่ยเตะอาจารย์เขี่ยแท้เพื่อรับเงินค่าตรวจป่ะ
ไม่ใช่
ผมถามให้แล้วนะครับว่า
ครับอืม
ที่ไอคนที่สงสัยมาที่นี่เขาแท้ทุกองค์อาจารย์แท้ทุกองค์ไหม
คือ ที่เราพูดนี่บางทีเราไม่ได้ท้านะ
ครับ
ถ้าเนื้อสนิมแดงเซียนที่ไหนว่าแท้นะเอามาประกวดของเราเข้ากล้องด้วยกันเนี่ยนะเพราะสนิมแดงในการเกิดกันจะคล้ายๆกันแล้วทำกันไม่ได้ด้วยต้องอาศัยธรรมชาติเป็นร้อยปีเอามาตรวจกันได้เลย
คือถ้า ถ้าทำได้ก็จับได้
เออ ผมถึงบอกพี่เขานะถ้าทำสนิมแดงนี้ได้เลิกเล่น ถ้าทำอย่างเงี้ยได้เลิกเล่น
อ่ะ ถ้า
เออ
ถ้าทำสนิมแดงอย่างในภาพนี้ได้
เออได้
เนี่ยอาจารย์อาจารย์คมประกาศหน้าหน้าคลิปเลยนะ
ครับ ต้องเลิกเล่นเลย
เลิกเล่น
เลิกเล่นพระ
ต้องเลิกเล่นเลยเออ
เล่นพระตือ
บันดาลใจให้ผมต้องเปิดร้าน
เออ
ร้านผมอยู่ตรง เลขที่หนึ่งสามแปด
ครับ
ชื่อชื่อร้านอะไร
ชั้นเดียวกันนะครับ
อ่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่มีคงจะเป็นชื่อวีมั้ง
เอ้า
ตั้งใจจะเป็นอาจจะเป็นลุงวีก็ป๋าวีก็
ไม่ใช่แล้ว
แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
พี่ต้องชื่อร้านชมรมคนรักสนิมแดง
เออ
ครับผมก็ก็คงจะมีประกอบอยู่ในนั้นด้วย
ก็เดินเดินเดินผม
ไม่ทำเลยใหญ่เยอะ
ครับครับ
ครับ
ใหญ่เลย
เพราะว่า
ครับครับ
แล้วก็แต่งตกแต่งสีแดงทั้งร้าน
บาง
ครับ
พอพอบางคน
พระก็แดงพระก็แดงร้านก็แดงเนี่ยโอ้โห
<coughs>
อ้าวมา
ไม่
อะไร
ตึงปุ๊บเปล่าแล้ว
ไม่ไม่ เพราะว่าในสมัยนี้ยุคนี้นะวิทยาศาสตร์มันตรวจสอบได้นะ
ครับ
คนเข้ามาเห็นนี้เขายังชื่นใจนะเขายังรักษาไว้ได้ครับครับ
นี่ครับ นี่นะครับ คือตรวจสอบสนิมตรวจสอบคราบแคลไซต์ได้หมดนะครับ
ครับ ครับ
คือถ้ามาตรวจสอบกับอาจารย์คมอาจารย์คมอยู่ที่ไหน
ครับ อ่า ตั้งอยู่ที่ ตึกแดงดีดีมอ ตรงข้ามสวนจตุจักรครับ
ครับผมก็มาได้ทุกวันมาได้สี่วัน
ครับ ครับ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
แต่แนะนำให้มากับพฤหัสกับศุกร์
ครับ
คนน้อยที่จอดรถราคาไม่แพง
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
นี่นะครับ
ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ